SpookyNight ยินดีนำเสนอ ไอพัด มือปราบผีจำเป็น หลังจากที่จัดการกับเปรตพระได้แล้วนั้น ทีมของพัดซึ่งประกอบไปด้วยพัด กรชอบ ก็ได้ถูกว่าจ้างไปยังหมู่บ้านอื่นที่อยู่ชายป่า ซึ่งตามคำบอกเล่านั้นเขาบอกว่ามีเสือออกอาละวาดชาวบ้านที่ออกหาของป่าได้พบเจอกับมันเข้า บ้างก็ถูกลากไปกินบ้างก็เสียแขนเสียขาหนีตายออกมา และที่สำคัญล่าสุดตามคำบอกกล่าวมันลงมากินคนในหมู่บ้านจนชาวบ้านอกสั่นขวัญผวาซึ่งหากว่าเป็นเสือธรรมดาก็คงไม่ต้องพึ่งหมอพัดแต่ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนั้นในคืนที่มันลงมาหากินในหมู่บ้านทุกคนเห็นเป็นตาเดียวกันเลยนั่นก็คือผู้ใหญ่ใช้ลูกซองแฝดยิงใส่มันไปจังๆทั้งหมดแปดนัดด้วยกันแต่กระสุนปืนกลับทำอะไรกับเสือโคร่งขนาดใหญ่นั้นไม่ได้เลย ชาวบ้านจึงลงความเห็นกันว่ามันจะต้องเป็นเสือผีหรือเสือสมิงแน่ๆ เมื่อชื่อเสียงของหมอพัดขจรกระจายไป ชาวบ้านจึงได้หนีร้อนมาพึ่งเย็น และคนที่มาบอกข่าวนี้ก็เป็นสาวสวยหน้าตาดีเสียด้วย โดยเธอนั้นมีชื่อว่าแสงดาว แสงดาวนั้นถือเป็นคนที่สวยมากเธอไว้ผมยาวใส่เสื้อสีดำและผ้าถุงสีดำสนิทเหมือนจะเป็นชุดที่ทำมาจากหนังสัตว์ดูแล้วก็แปลกตาบนใบหน้าที่งดงามมีแววตาที่คมกริบราวกับใบมีดโกนเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีแววตาดุร้ายก็ว่าได้แต่ด้วยความขี้เล่นความสนิทกับคนง่ายและหน้าตาที่ดีเลยทำให้ความดุร้ายในแววตานั้นถูกลบเลือนไปได้อย่างง่ายดาย
ตกลงว่าพวกพี่จะรับงานนี้กันใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวดาวจะนำพวกพี่ๆไปยังที่หมู่บ้านเอง
โหพี่สาวมาขอความช่วยเหลือถึงขนาดนี้ ไม่ได้สักแดงสักอัด พ่อหมอก็ไปอยู่แล้วใช่ไหมหมอพัด
มันแน่อยู่แล้ว สาวสวยมาขอความช่วยเหลือทั้งที จะไม่ไปมันก็กระไรอยู่แค่เสือสมิงเดี๋ยวพี่จะยิงให้ดิ้นเลย
อ๋อ ดิ้นเลยนะจ๊ะพี่ เอาดิ้นเลยใช่ไหม
แล้วพ่อหมอมั่นใจได้ยังไง ว่าปราบเสือสมิงได้ นี่มันต่างจากผีที่ผ่านผ่านมานะพ่อหมอพัด
นี่ มึงอย่าเพิ่งขัดสิวะ ต่อหน้าผู้หญิงอะ เราต้องโชว์ไว้ก่อนไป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 เก็บของเลย เดี๋ยวเจอเสือสมิงจริงๆค่อยปอดแหก ตอนนี้ตามน้ำไปก่อน
พึ่งพาได้จริงใช่ไหมวะเนี่ย
ไม่นานนักในบ่ายวันนั้นเมื่อทุกคนเตรียมของกันเสร็จแล้วแสงดาวก็เดินนำทุกคนออกจากหมู่บ้านไป ซึ่งด้วยระยะทางที่ไกล เมื่อเดินทางมาถึงระยะหนึ่งแสงดาวนั้นก็บอกให้ทุกคนนั่งพักกันก่อนเพราะเธอเองก็เหนื่อยแล้ว ทั้งหมดก็เลยแวะพักกันที่ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งรอบๆนั้นด้วยความที่เป็นป่าไปทุกทิศมันก็จะมีผลหมากรากไม้ที่อยู่ไม่ได้สูงมากนัก แน่นอนว่าแสงดาวเธอเข้าไปยังที่ต้นไม้เหล่านั้นแล้วค่อยๆเก็บเอาผลไม้เหล่านั้นเอามาให้ทุกคน
ฉันเพิ่งไปเก็บมา กินกันก่อนสิจ้ะพี่ๆ น้องกรณ์มาด้วยเร็ว
พี่สาวคนสวยใจดีจัง เดินก็เหนื่อยและ ยังไปเก็บผลไม้มาให้พวกเราอีกอะ ทั้งสวยทั้งใจดีเนอะพ่อหมอ
เฮ้ย กูจองยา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  ไม่ทันไรเลย แย่งกันละ พ่อหมอก็แทนที่จะห้ามไม่มีเลย
แล้วพ่อหมอคิดวิธีที่จะปราบเสือสมิงไว้กี่วิธีแล้วจะพ่อหมอ เตรียมแผนสำรองไว้บ้างนะ
ถามได้ดีมากคนสวย ข้าน่ะคิดว่าจะใช้กระสุนปลุกเสกอาคมยิงมัน ซึ่งกว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ยมันยากมากเลยนะ ด้วยเวลาที่จำกัด ทั้งคืนน่ะ ข้าคงจะได้สักสี่ห้าลูกเท่านั้นเองอ่ะ ดังนั้นต้องให้ไอ้กรและไอ้ชอบเนี่ย หาวิธีล็อกตัวมันให้ได้ หรือเบนความสนใจ ให้มันนิ่งพอที่จะยิงมันได้ถ้าพลาดไปแล้วก็ ข้าก็คงหมดมุกเหมือนกัน
งั้นก็หมายความว่า กระสุนอาคมมีจำกัดงั้นใช่ไหมจ๊ะ แล้วสิ่งของอย่างอื่นอย่างเช่นมีดหมอ หรือว่าอะไรพวกนั้นล่ะพี่ชาย
แล้วพี่สาวคนสวยอยากจะรู้ไปทำไมอ่ะ นั่งสวยๆให้กำลังใจพวกเราก็พอแล้ว อย่าบอกนะว่าพี่สาวจะมาช่วยปราบอ่ะ <laughs>
พี่ก็แค่อยากให้มั่นใจ ว่าพรานจะรับมือได้
นี่คุณผู้หญิง อย่าทำสายตาแบบนั้นน่ะ มันขนลุกรู้ปะ
เออโทษทีจ้าฉันอินไปหน่อยนะ
เมื่อพักกันจนหายเหนื่อยแล้วนั้น ทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ ในค่ำของวันนั้น ทุกคนก็เดินทางจนมาถึงหมู่บ้าน เมื่อแสงดาวกลับมาพร้อมกับพ่อหมอ ชาวบ้านต่างก็ดีใจ และให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดี ซึ่งพวกของพัดนั้นก็ได้นอนกันที่บ้านของผู้ใหญ่ แล้วก็ได้แสงดาวนั่นแหละ ที่จัดการข้าวปลาอาหารให้กับพวกพัดได้ทาน ในขณะที่ตัวของหมอพัดเองก็เริ่มเดินสำรวจพื้นที่ หลังจากกินข้าวปลาอาหารกันแล้ว หมอพัดก็เริ่มทำพิธี เอาปืนของพ่อผู้ใหญ่และกระสุนมาทำการปลุกเสกจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงเกือบเช้า อย่างน้อยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ในคืนนั้นเสือสมิงมันไม่ได้บุกเข้ามา จนกระทั่งรุ่งเช้าอีกวัน
พ่อหมอ ได้กระสุนมากี่เม็ดนะเมื่อคืน ถ้าปลุกเสกไว้ได้ห้าเม็ด คิดว่าคงจะพอนะ ขอให้ข้าไว้สักเม็ดนะมะ คือว่า มันเป็นของขลังที่อาจารย์ทำไว้ อยากได้ไว้บูชาหน่อยอะ เฮ้ยมันยิ่งมีน้อยอยู่นะ จะดีเหรอวะเอง ข้าว่า เอาเป็นอย่างอื่นดีกว่าไหม ขอเถอะนะอาจารย์เม็ดเดียวเองอะ อันเนี้ยข้าเห็นอาจารย์ปลุกเสกมากับมือ เลื่อมใสเลื่อมใส
แล้วชอบก็ได้กระสุนนั้นมาเก็บไว้เม็ดหนึ่งจริงๆ เพราะเห็นว่าอาจารย์นั้นทำพิธีอย่างเข้มขลัง เลยอยากได้เป็นของดีที่ติดตัวไว้ และคิดว่าถ้าหากว่าไม่พอจริงๆ ตนก็จะกระตุกจากคอให้อาจารย์เอาไปให้ มันก็ยังทัน เพราะทั้งสามก็ต่อสู้ด้วยกันอยู่แล้ว จนกระทั่งในคืนนั้นเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับ พัดก็ได้ยินเสียงชาวบ้านที่แหกปากร้องขึ้นมากลางดึก เสือร้ายตัวนั้น มันกลับมาเล่นงานแล้ว
ระวังตัวด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ให้ฉันออกไปด้วยนะ ฉันอยากช่วย
อย่าเลยมันอันตราย เดี๋ยวพระเอกจัดการให้ นั่งสวยๆเป็นมิ่งขวัญกำลังใจอยู่นี่ละจ้าแม่คนสวย ปลุกไอ้กอนแล้วไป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 
ทั้งหมดนั้นรีบวิ่งออกไป ก็ปรากฏให้เห็นเสือขนาดใหญ่ที่เดินจุ๋ยอยู่ในหมู่บ้าน กำลังไล่กัดชาวบ้าน หมอผีสั่งชอบและกรให้ไปล่อมันไว้ในทันที เพื่อทำให้มันนิ่งพอที่จะยิง
เป็นทุกอย่างให้เธอละทั้งล่อเปรตล่อเสือมาทางนี้เร็ว ไอ้แมวส้มมาทางนี้เลย เอ็งแน่ใจนะไอ้ชอบ ว่าจะวิ่งทันน่ะ
เมื่อทั้งสองนั้นล่อเสือตัวนั้นได้นิ่งพอแล้วหมอผีพัดก็ลั่นไกลซ้ำมันจนกระสุนอาคมหมดเพราะว่าโอกาสมีแค่ครั้งเดียว จนเจ้าเสือตัวนั้นล้มลงท่ามกลางความโห่ร้องของทุกคน ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้น
โด ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า สุดจัดประหลัดบอกพ่อหมอเอาอยู่ว่ะ
กลับไปบ้านกันเอาข่าวดีไปบอกกับทุกคน
พัดกรและชอบกลับมายังที่หมู่บ้านเพื่อบอกกับทุกคนว่าหมู่บ้านนั้นปลอดภัยแล้วต่อจากนี้ทุกคนคงไม่ต้องห่วงอะไรกันอีกแล้ว เรียกรอยยิ้มมาให้กับทุกคนที่อยู่ที่นั่นคิดว่าฝันร้ายนี้คงจบลงแล้วจนกระทั่ง ทุกคนเข้านอนด้วยความเหน็ดเหนื่อยหลับอย่างสนิทด้วยความสบายใจ แต่แล้ว
น้องกรณ์ ตื่นได้แล้ว พี่สาวอุตส่าห์มาหานะ จุ๊จุ๊
ใครอ่ะ พี่สาวคนสวย เออคือ มาหาน้อง
เงียบๆสิ เดี๋ยวคนอื่นก็ตื่นหรอก อดสนุกกันพอดี
ในจังหวะนั้นแสงดาวก็ใช้มือของเธออุดปากของกรไว้ แล้วเกมรักมันก็เริ่มบรรเลงไป แต่แรงที่กดลงมาบนตัวของกรนั้นมันก็เพิ่มขึ้นทุกที ทุกที จนกระทั่ง กรเริ่มรู้สึกว่าสัมผัสที่แสงดาวติดแบนอยู่กับตนนั้น มันเปลี่ยนไป จากมือที่เรียวยาวของหญิงสาวมันกลับเหมือน อุ้งเท้าของเสือและจากนั้น
เขี้ยวงงมาเลยช่วยด้วยเสือเสือมันจะแดกกูแล้ว ช่วยด้วย
มาให้ขย่ำคอซะดีๆ
เฮ้ยอะไรกันน่ะ เสือเข้ามาได้ยังไงวะ งั้นก็เจอปืนกูหน่อย
พัด ใช้ปืนของพ่อผู้ใหญ่ ยิงใส่แต่เป็นกระสุนธรรมดาเพราะกระสุนอาคมนั้นหมดแล้วเพื่อหมายจะช่วยก่อนแต่ลูกปืนธรรมดานั้นก็ทำให้มันเซถอยไปก็เท่านั้น
ชิบหายตายโหงแม่งมีสองตัวเหรอ
เสือสาวที่สวยเซ็กซี่ขนาดนี้ มันมีตัวเดียวเท่านั้นแหละจ้ะพี่พัดจ๋า มันเป็นแผนของฉันเองแหละ ถ้าฉันโดนกระสุนปลุกเสกยิงฉันก็มองเท่งสิจ้ะพ่อหมอ ฉันก็เลยออกอุบาย ทำทีเสนอตัวไปพาพวกพี่มา หลอกถามจะได้รู้แผนการ เมื่อฉันรู้แล้วว่ากระสุนอาคมมีจำนวนจำกัด ฉันก็ใช้ความเป็นพญาสมิงของฉันบงการเสือตัวอื่นในป่าให้มันออกมาอาละวาด สละชีวิตแทนฉันไง พูดง่ายๆก็คือ ที่พี่ยิงไปน่ะมันเป็นเสือธรรมดา ที่ฉันครอบงำใช้งานมันเป็นบริวาร รับกระสุนอาคมแทนฉัน และตอนนี้ก็เหลือแต่กระสุนธรรมดาแล้วเสร็จแน่
พี่สาวคนสวยเป็นเสือสมิงเหรอเนี่ย
เออ เอ็งเห็นเป็นแมวเป้าหรือไงวะ ตาย
ทั้งหมดวิ่งหนีอุตลุดอยู่ในบ้าน ในขณะที่เสือสมิงมันวิ่งพล่านไล่ตะครุบทั้งหมอผีและไอ้กร หมอพัดเองก็ไม่มีเวลาพอที่จะว่าคาถาได้ แต่ก็ยังมีความไวพอลากไอ้กรหนีออกมาจากตรงนั้นและปิดประตูได้ทัน
เกิดอะไรขึ้นนะพ่อหมอเสียงดังเอะอะโวยวายเลย ก็แสงดาวอะสิเป็นเสือสมิง มันหลอกพวกเราอะ ผู้หญิงนี่อันตรายจริงๆเลยเชียว คิดมาแล้วเชียวเข้าว่ามันแปลกๆผู้หญิงที่ไหนจะอาสามาตามพวกเราเดินในป่าคนเดียวแล้วรอดมาถึงเนี่ย แถมยังมาถามแปลกๆเกี่ยวกับแผนของเราอีกต่างหาก เฮ้ย ข้าคิดไว้ไม่มีผิดเลย ข้าถึงได้ทำทีเป็นขอกระสุนจากพ่อหมอไว้ไง จะได้ใช้จริงๆด้วย แต่มีแค่นัดเดียวนะ ห้ามพลาดนะ อ้าวงั้นที่บอกว่าเลื่อมใสก็ ขี่ฮกทางเพล เอานะ คิดว่ามันเป็นวิธี เกิดตอนนั้นข้าบอกไปว่าแสงดาวเป็นเสือใครจะเชื่อข้า พวกพ่อหมอหลงเสน่ห์เธอขนาดนั้น
ในตอนนั้นแสงดาวก็ทะลุประตูออกมาปรากฏเป็นร่างครึ่งคนครึ่งเสือโคร่ง ตาสีแดงฉาน
ฮะ ไอ้พวกผู้ชาย คิดจะกำจัดเสือสาวอย่างฉันเหรอ ปืนในมือนั่น มันก็เป็นแค่ท่อนไม้เท่านั้นแหละ ก็รู้แล้วนี่ว่ายิงแล้วมันไม่ได้ผลกระสุนธรรมดาก็แค่มดกัดเท่านั้นแหละนะ
แน่ใจเหรอแม่เสือสาว แน่จริงยื่นหน้าให้ยิงเด้ ถ้ามั่นใจขนาดนั้น
ย่อมได้ อะ ฉันเชิดหน้าให้เลย ขอกลางหน้าผากเลยนะจ๊ะ ก็บอกแล้วว่ามันก็แค่มดกะ แฮก เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าทำไม เหมือนแบบ มีอะไรทะลุเบ้าหน้าฉัน โอ๊ย เลือดจะพี่เลือดไหลจ้ะมดอะไร มดกัดเจ็บขนาดนี้ เอ้ย มดสองตัว โอ๊ยมดสามตัวเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้มดทั้งรังแล้ว ถอยไปหลบไปอย่ามาขวางสาวสวยนะถอย
อ้าวพี่สาวจะไปไหนอ่ะ
หาที่ชักกระเดาเว้ย ยังเหลือกระสุนอาคมได้ยังไงเออ ไอ้พัดไอ้หมอผีเวน เออเอ้ยทรมาน ปากบิดปากเบี้ยวหมดแล้วกู พวกแกต้องชดใช้ ปิดตาเลยนะห้ามดูคนสวยตายเข้าใจไหม ข้าเป็นสมิงสาวเชียวนะ เออ นี่นางพญานะเว้ย ผู้ล่า ที่แกร่งที่สุด นักล่าสาวสวยอย่างฉัน จะต้องมาตาย แพ้ราบคาบแบบนี้เหรอ ไม่
โอ้โห นัดเดียวหน้าหายไปแถบนึงเลยแม่เสือสาว จากแสงดาวกลายเป็นดาวซินโดรม หยองหยองเลย เฮ้อร้ายนักมาหลอกกันได้ เห็นสาวสวยไว้ใจไม่เคยได้เลยเว้ย เฮ้อ มันจบแล้วล่ะ คราวนี้คงเสร็จงานจริงๆสักทีสินะ
เมื่อจบเรื่องร้าย รุ่งเช้าทั้งสามคนนั้นก็ขอตัวกลับหมู่บ้านด้วยความเหนื่อยล้า เพราะคืนนั้นแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน นั่นเป็นอีกครั้งที่กลุ่มของพัดนั้นสามารถผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้ ต่อไปในภายภาคหน้า ทั้งสามคน จะต้องเจอกับอะไรอีก ศัตรู จะมาในรูปแบบไหน โปรดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ